ครับแล้ว ตอนนี้ผมก็ เดินทางมาถึงที่ทับละมุแล้วมาถึงท่าเรือแล้วทับละมุ ก็เดี๋ยวจะไปลุย น่านน้ำสิมิลันก็ จะมีทริปไปลุยเก๋าถ่านด้วยนี่ฮะ ลำเรือลำนี้เลยเดี๋ยวจะไปลุย ไหลเรือครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับเดี๋ยวจะเอาผลงานไปฝากคนที่บ้านเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ขอบคุณครับ ครับแล้วนี่ก็ได้เริ่มออกการเดินทางฮะ ประทัดฉลองชัยขอพรแม่ย่านางทริปนี้ขอให้ได้ประสบความสำเร็จครับผม เดี๋ยวเจอกันแล้วเดี๋ยวผลงานมาให้ดู ครับ ออกเดินทางแล้วครับ เย้ ดู speed แบบไม่มีต๊อกๆไปแรงมากครับ เดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวผลงานมาโชว์ครับ ครับนี่ครับไหลเรือ วันนี้ได้มาลงเรือไหลเรือ หมายแรกนี่ไหลเรือจะไปไหนก่อน ก็เดี๋ยวไป ก็ ไหลเรือ ไปบ้าน ตามทาง ออกมา4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครับ ก็จากที่ได้คุยกันไหลลือเมื่อกี้คร่าวๆนะครับ คร่าวๆก็จะเดินทางใช้เวลา4 ชั่วโมง ก็เดินไปเขาเรียกว่าไหลทวีป เป็นไหลทวีปเลยครับเดินทางไปนู่นเลย4 ชั่วโมงเอาเดี๋ยวลองไปสัมผัสดูไหลทวีปเป็นยังไง
Just wanna drink my ripple wine down in the lightning bar. In the lightning bar. In the lightning bar. Whoa! In the lightning bar.
ครับ วันนี้ผมก็ได้มากับทีมงาน Fishing Go นะครับ FC Monster อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ได้มาลองประสิทธิภาพของรอก ไคโดสเตลนะครับผมตัวนี้จะเป็นเบอร์ 3,000 นะครับ ประสิทธิภาพแล้วเดี๋ยว ผลงานเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับจะเอาผลงานมาฝาก พี่น้องนะครับวันนี้ ไคโดก็จะมาจับคู่กับ FC Monster Morgan นะฮะตัวนี้จะเป็น PE 12 นะครับผม PE 12 เดี๋ยวดูว่าผลงานจะเป็นไง action จะสวยงามแค่ไหนรอกจะทำงานประสิทธิภ ภาพสามารถ หยุดปลาหน้าน้ำสิมิลันได้ดีแค่ไหนหรือเปล่าเดี๋ยว จะผลงานมาให้ดูเราจะมาบอกกันว่าประสิทธิภาพของรอกตัวใหม่ตัวนี้ที่จะมาลงตลาดเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วย
Just wanna drink my ripple wine. I wanna have my good time fun. Have my good time fun. I don't need no diamond ring. I don't need no Cadillac car. Just wanna drink my ripple wine down in the lightning bar. In the lightning bar.
ครับแล้วตอนนี้ ก็ กินแล้วครับ อีกคันแล้วครับตอนนี้ มาดูครับ ขึ้นมาแล้วครับ เฮียเท่ากำลังอัดขึ้นมาครับ
เก๋าเหลือง
อะไรมาแล้วครับ
เก๋าเหลือง ดึงคันเลยครับ ดึงคัน อ้าวปลาไปนู่นแล้วพี่
เอาปลาลอยไปแล้วปลาลอยไปนี่แล้วเฮียขอเกี่ยวแล้วขอเกี่ยวปลาหลุดปลาหลุดปลาหลุดแล้ว เร็ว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  ไม่หลุดนะไม่หลุด หลุดหลุดหลุดครับเฮีย หลุดครับ โอ้ปลาหลุดผิวน้ำพอดีนะครับ ปลาดำหลุดผิวน้ำพอดีเมื่อกี้โอ้ ไถถอยเรือเข้าไปรับแล้วครับ ไม่เป็นไรครับผู้โดยสาร เดี๋ยวตอนนี้โชเฟอร์เราถอยไปรับถึงที่ครับ ได้แล้วได้แล้วโอเคครับผมโอ้ ด้วยความชำนาญของ ไตอะครับผม ถอยเรือไปรับพอดีผู้โดยสารโดดลงรถครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่อยากจะขึ้นไตก็เลยบอกไม่ได้ต้องขึ้นถอยกลับไปรับครับโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมกำลังสนุกฮะ ครับแล้วนี่ก็เข้าหมายเก๋าถ่านแล้วครับพอเฮียเท่าลงเบ็ดได้สักพักเคาะตะกั่วเคาะพื้นเท่านั้นก็โดนแล้วครับ ทำงานแล้วครับ โอ้ตอนนี้รอบกำลังทำงานอยู่โอ้ดูกดครับ โอ้ รอบทำงานครับร้องแวดแวดแวดเลยครับ
นอนกันไปเปล่าครับ
ดูสิครับ สายมาเท่าไหร่แล้ว170 กว่าเมตรแล้วรออีกแป๊บเดียว <laughs> เมื่อกี้ลงไปที่210 เมตรครับระดับน้ำความลึกครับ โอ้กดเรามาดูฮะ ไตลือบอกว่า ตรงนี้เป็นเก๋าถ่านสีทองไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยครับ
โอ้ยลอกกันยังไม่ไหว
โอ
ขอ้ร้องอย่าเถียงอย่าเถียงขอร้อง
ย เอ้ย
แม่ง
อยู่ข้างล่างอะมันหนาวขึ้นมาเถอะ 100 กว่า โอ้เหลืออีก150 เมตรฮะ
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเสียงตลอดเสียงตลอด
น่าจะแท็กทีมหลาย
นี่โชคดีนะมีสมาชิกเขาห้ามผมบอกผมจะเล่นแมนนวลเองเขาบอกอย่าตกอย่าตกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นใจฝั่งโน้นใช่ไหม
เอาละครับเอาละครับวิ่งใหญ่ดู action ครับ โอ้ เอาละครับเพิ่ม speed ฮะ ตอนนี้เหลืออีก110เอาละครับ ผ่านไปแล้ว3 นาทีครับ ไตลือมาบอกให้ผมเอา manual ลง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
จัดให้
เดี๋ยวแป๊บนึง จริงๆแล้วอยากลงใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยอยากจะเอาแมนนวลลงใจจะขาด
จากระดับระดับน้ำ200 เมตรนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่50 กว่าเมตรนะครับ ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราลองมาดู
เอาละกำลังจะขึ้นแล้ว
ว่าตัวนี้จะเป็นปลาอะไร เนี่ยถ้าคิดว่าน่าจะเป็นปลาอะไรครับ เก๋าไซส์คิดว่าไซส์ประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้โห ผมว่าไม่เก๋าแล้วโดนเนี้ยเท่าเอามาขนาดนี้ไม่เก๋าแล้วไม่เก๋าแล้วถ้าเก๋าต้องอยู่ในน้ำ เหลืออีก30 กว่าเมตรครับผม ไม่รู้ว่า จะเป็นเก๋าถ่านตัวแรกสำหรับทริปนี้ของพวกเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดู
ลองลุ้นกันว่า เท่าไหร่ครับ ขึ้นมา รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าขึ้นมาปุ๊บนี่คือปาก
เอาแล้วเอาแล้วเหลืออีก10 เมตรครับ
ลอยไปก่อนนั่นแหละ
6 มาแล้วครับนู่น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 มานู่นแล้ว
สองตัวสองตัว
2 ตัวครับ2 ตัว
ตัว
โอ้ ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมฮะลอยขึ้นมานู่นแล้ว
เอาสองตัว
โอ้ย
นวดไม่ลงอะไม่นวดนะ เอาเลยมันนวดปลามันกินอยู่
แล้ว ลูกชายไต่บอกเดี๋ยวมันจะไปพันเขา
ไอ้ไม่พันมันเบ็ดมันแค่สองคันเอง
โอ้ยมาแล้ว มาแล้วครับ ใหญ่มาก
แน่นอนจริงๆเลยครับ อย่างนี้ไม่ได้เรียกเก๋าถ่านไม่เรียกเก๋าพวงหรือเปล่าครับเนี่ย
ใหญ่มาก ยอด
หย่อนให้เป็นนวดไป
นี่ครับ
ป้ากำลังกินไม่กลัวอะไร
กับเรือไต่เลยบอกไม่ได้ดังใจ เดี๋ยวผมหย่อนให้แบนนวด เข้าทาง มาแล้วครับ นี่ครับผม2ตัวแรกสำหรับทริปนี้ครับผม มาแล้วเก๋าถ่าน2ตัวแรกครับ วันนี้มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไต่กำลังจัดเป็นนวลสเตลล่าเบอร์หมื่นผมจะลงสู่ผิวน้ำแล้ว จะเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวมาตาม
And laughing bones in a jar of alcohol. 100 proof alcohol. Everybody sing, I don't need no diamond.